สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube นุ้ยพากินเที่ยว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ จุดเกิดเหตุตาชาญนัดทนายจะขึ้นด้วย บนศพน้องตาเคยขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งน่ะ ขึ้นไปเชิญดวงวิญญาณลงมา นั่นแหละวันที่ตาร้องไห้ที่โมกโป่ง ไปเห็นถ้ำเล็กๆที่เอาไปซุกซ่อนไว้ อดใจไม่ไหวเลยร้องไห้ นักข่าวจะสัมภาษณ์ตาอย่างเดียว ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ เห็นไหมตาร้องไห้ ถ้ำเล็กๆแค่เมตรกว่าๆ ตะเกียกตะกายออกมาตาย จริงๆน่ะไปเห็นสภาพ มันติดตาแต่ก็ต้องอดทนเอา เดี๋ยวถ้าขึ้นไปจะถ่ายถ้ำให้ดู วันเจอศพน้องวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 เป็นโขดหินลานกว้างไม่มีถ้ำ แต่น้องอยู่บนโขดหิน นอนมือเกร็ง เดี๋ยวฟังตาต่อว่าจะถ่ายถ้ำให้ดูคือถ้ำอะไร ที่ไปจุดเรียกวิญญาณ ตาพูดว่าไปแล้วมันติดตา แต่ก็ต้องอดทนเอา เดี๋ยวตาขึ้นไปวันนี้จะถ่ายถ้ำเล็กๆ ก้อนหินใหญ่ๆ ที่พระไปนั่ง ถ่ายให้ดูหมดแหละ แต่แม่เขาพ่อเขาไม่ได้ขึ้นไป ตั้งแต่นู้นมาน่ะ ไม่เป็นไร ถ้าพ่อแม่เขาไม่ได้ขึ้นไป เพราะเป็นตากับยายเอง ตรงนี้ตาไม่อยากจะอธิบายเท่าไหร่ มันคนละเรื่องเลย ที่โทษลุงน่ะ มันคนละเรื่องเลย ลุงไม่ได้ทำหลาน ตาต้องเคลียร์นะ ตารู้อยู่ มันคนละเรื่อง แล้วเรื่องอะไรที่ไปโทษลุง อยู่ๆ ทำไมไปโทษลุง ตาบอกว่า ที่แม่น้อง ที่มาสงสัยลุงน่ะ ปักธงที่ลุง เพราะลุงไปออกโหนกระแส หรือแม่น้องกลัวว่าสิ่งที่ลุงพูดมันตรงเกินไป ลุงถามว่าเป็นพ่อแม่ประสาอะไร เจอรองเท้าแล้วไม่ขึ้นเขา แล้วทำไมต้องปล่อยให้สอยดาวโกหก ลุงพลก็สงสัยเหมือนชาวโลก หรือแม่ไม่พอใจไปจุดประเด็นให้พ่อแม่น้องเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอ ตาบอกว่าที่ลุงโดนจับไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นทำน้อง แต่ลุงโดนจับเพราะประเด็นโหนกระแส ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ เราต้องอยากรู้ว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไรใครทำแต่สิ่งที่ได้คือ ในที่สุดนอกจาก4บ้านคุณไม่มีใครพวกเราทั้งหมดจริงๆแล้ว ไม่อยากสนใจ รู้สึกหดหู่ด้วยซ้ำกลายเป็นว่าคดีนี้คุณพยายามที่จะให้ครอบครัวกันเองทำร้ายกันเองสรุปคดีนี้1พวกคุณกล่าวหากันเอง พวกคุณด่ากันเองพวกคุณแตกแยกกันเองทะเลาะกันเอง แล้วบอกว่าคนนี้ทำร้ายลูกคุณกลายเป็นว่าเป็นสงครามในครอบครัวคุณเอง ชาวบ้านเขาส่ายหัวพยายาม หาพาชาวบ้าน900กว่าชีวิต สอบสวนกันระนาวชาวบ้านเดือดร้อนกันทั้งหมด สรุป เหลือ10คนในครอบครัวคุณโจทย์กันเอง ว่ากันเองฟ้องกันเองและบอกว่าครอบครัวคุณเองน่ะรู้ดีที่สุดแต่ถ้าคุณรู้ดี คุณจะให้ตำรวจไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนทำไม900กว่าปาก ครอบครัวผมนี่แหละ ทำไมไม่พูดไปเปลืองงบประมาณแผ่นดินขนาดไหน ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณรู้ดีทำไมไม่ไปบอกตำรวจล่ะ ทำไม ไปวิ่งหาว่าคนนี้ ชื่อนี้หรือเปล่าที่ทะเลาะกับแม่น้องชาวบ้านเดือดร้อน ก็เมื่อคุณบอกว่ารู้ดีรู้ดีตายเลยน่ะ แต่ทำไมคนอื่นเดือดร้อนไปเท่าไหร่ รู้ว่าลุงพลทำและทำไมจึงใช้เวลาเกือบ2 เดือนจึงมาสงสัยลุงพลพวกคุณทำให้เห็น ความย้อนแย้ง พบศพน้องวันที่14วันที่8กรกฎาคมเริ่มสงสัยลุง ถ้าคุณรู้ดีน่ะจะให้ลุงพลพาร่างน้อง ไปพบตำรวจทำไมถ้าคุณรู้ดี ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ของอาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จับพิรุธได้ว่าเขาเคยบอกว่าลุงพลไม่ผิด คนคนนี้จึงไม่น่าเชื่อถือมากที่สุด ใน3บ้าน วอกแวกหลอกแหลก คุณจะให้เครดิตเขาได้ไง เดี๋ยวเรื่องเดียวกัน พูดเคยพูดสองด้าน ถ้าเขาอ้างว่าเป็นกลางเขาจะไม่พูดแบบนี้ เขาเคยพูดว่าลุงพลน่ะไม่ผิด แสดงหลักฐานด้วยมาวันหนึ่งน่ะบอกว่าลุงพลผิด 1,000,000%ไม่เข้าใจว่าคนแบบนี้น่ะมีด้วยหรือ สรุปยังไง ตัวเขาเองแสดงว่าเป็นคนที่โกหกเก่งที่สุดโกหกลุงพลโกหกป้าแตนโกหกชาวบ้านสังคมโกหก FC ลุงพลป้าแตน ยิ่งไม่น่าเชื่อถือ ใครเชื่อคนนี้ ตายไปจากยูทูบเบอร์แล้ว2 คน เพราะไปเชื่อคนนี้ นี่คือลักษณะของคนที่ไม่รู้ความจริง คนรู้เขาไม่พูดหรอก ในที่สุดเมื่อลุงพลอยู่ในกระบวนการ ถ้าคุณมั่นใจว่าลุงพลผิด คุณจะไม่เสียเวลามาพูด สับไปสับไป โกหกไปโกหกมา มันคือการทำลายตัวเอง ทำให้ตัวเองเสียหาย คนเราทำอะไรต้องให้ตัวเองน่าเชื่อถือมากที่สุดก่อน เมื่อไหร่จะพูดความจริง ถ้าคุณรู้ขนาดนี้ จะปล่อยให้เนิ่นนานถึง2 ปีทำไม ระวังสิ่งที่ปรากฏข้อมูลต่างๆ พิรุธต่างๆ ที่คุณหล่นไว้ จะพุ่งมาหาคุณทีหลัง คุณอยู่ในยุคที่เขาเก็บข้อมูลข่าวสารหมดแล้ว สังคมรู้นิสัยสันดานหมดแล้ว เราเห็นช่องว่างว่าคุณกำลังหวั่นไหว กำลังทุกข์ ความคืบหน้า สภาสื่อออนไลน์จี้อนุชาจัดการ หมอปลาพร้อมพวก หลังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทำพุทธศาสนาเสื่อมเสีย เมื่อเวลา 15:25 น.ที่รัฐสภานายอนุชานาคาสาย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รับหนังสือจากนายกฤษพลเดชวิสัย เลขาธิการสภาสื่อออนไลน์เพื่อความยุติธรรมไทย จากกรณีที่นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาและคณะ ที่บุกเข้าไปภายในที่พักสงฆ์ดงสว่างธรรม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ ให้ร้ายหลวงปู่แสง ญาณวโร โดยมีการเผยแพร่สู่ประชาชน ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย จึงขอให้จับตาไม่ให้กลุ่มคนลักษณะนี้ ได้เป็นเยี่ยงอย่างต่อคนในสังคม เพราะแทนที่จะปกป้องกลับทำลายพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ขอให้กำลังใจนายอนุชาเพื่อดำเนินการไม่ให้มีคนแบบหมอปลาอีก ด้านนายอนุชากล่าวว่า ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ และยื่นข้อเรียกร้องเพื่อจัดการบุคคลที่ทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมเสีย ตนยินดีไปปฏิบัติเต็มกำลังสิ่งที่ตนดำเนินการแล้ว คือประชุมเน้นย้ำว่าการรับข้อร้องเรียนให้ตรวจสอบสิ่งที่ผิดปกติต้องเป็นไปตามขั้นตอน สิ่งใดที่ผิดพระวินัยก็มีบทลงโทษมาตั้งแต่อดีต 2,500 ปีมาแล้ว ส่วนใครจะมาดูแลเพื่อช่วยรักษาพระพุทธศาสนาก็เป็นเรื่องน่ายินดี แต่บางครั้งการกระทำเกินขอบอำนาจหน้าที่ และการประจานพระสงฆ์แทนที่จะทำให้ศาสนาดีขึ้น อาจทำให้ผู้คนมองพระสงฆ์ในภาพลักษณ์ไม่ดี อย่างไรก็ตาม อะไรที่เป็นข้อเรียกร้องที่ประชาชนเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆ นานาของพระสงฆ์ขอให้แจ้งต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาได้เลย หากร้องไปแล้วพศ.ไม่ดำเนินการก็ให้ร้องฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือแจ้งมาที่ตนได้เลย จะได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาด แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยพบว่าคณะดังกล่าวไปร้องต่อพศ.เลย แต่ดำเนินการโดยพลการมาตลอด